ครับ คะแนน2น็อก2ครับคู่ที่5จบอย่างไรครับ จะเป็นปีเสือดุ หรือเปล่าครับเดินเข้าหาครับนักมวยจากอุบลนะ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้า ดูจากผล4คู่ที่ผ่านมาถือว่าปีเสือในที่เวทีมวยราชดำเนินของเราเนี่ยถือว่าดุเลยครับน็อกถึง2คู่ครับ ขยับเข้าหาครับตัวเล็กกว่าครับ ทางด้าน รุ่งเรืองเล็กครับ ส่วนทางด้านกล้วยพันล้านเนี่ยสูงยาวกว่า
มาชื่อกล้วยพันล้านครับ กล้วยด่างหรือเปล่าครับ ต่อมาเป็นทั้งไร่เลยนะครับกว่าจะถึงพันล้านเนี่ยครับ ต่อให้ราคาดีก็เถอะขยับเข้าไปครับ
เอาครับขยับครับ ถ้ามีนี่ขอแบ่งสักต้นนะฮะให้ผู้บรรยายคนละสักต้นหนึ่งนะฮะ
<laughs>
เอาครับขยับหาจังหวะครับ รุ่งเรืองเล็ก ซ้ายครับแหมหมัดขึ้นมาไม่โดนครับกล้วยพันล้านครับคือลูกเจาะยางขึ้นไป
ใครจะดังก่อนกันครับ ถ้าเกิดชนะในไฟนี้ถ่ายทอดสดทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 แบบนี้ก็มีโอกาสดังก่อนแล้วครับชนะก่อนดังก่อนครับ ขยับเข้าไปครับอุ้ยศอกซ้ายครับแม่เฉียวครับแค่เฉียวก็เสียวแล้ว
ต้องบอกว่าเริ่มมาจากก้าวเล็กๆแบบนี้แหละครับการได้ถ่ายทอดสดออกตู้ออกทีวีครับหลายต่อหลายคนแล้วนะครับที่มาชกคู่5ในโอกาสถ่ายทอดสดทางช่องอมรินทร์ครับหลังจากนั้นก็ไปเฉิดฉายเป็นดาราช่องนู้นช่องนี้ครับแล้วก็กลับมาวนเวียนชกอยู่ใน1ใน4คู่ที่เป็นคู่ถ่ายทอดสดของทางช่องอมรินทร์ของเรา
ก็ถือว่าเป็นคู่หลักนะครับขยับเข้าไปครับรุ่งเรืองเล็ก รุ่งเรืองเล็กที่โด่งดังนะครับถ้าเกิดย้อนหลังกลับไปนี่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วก็ต้องเป็นรุ่งเรืองเล็กลูกพระบาทครับยอดมวยถ้วยพระราชทานอีกคนหนึ่งครับ
ขอแก้ไขนิดนึงนะครับพี่ป๋องครับด้วยเวลาอันเหมาะสมคู่นี้3ยกนะครับ3ยกเท่านั้นนะครับ เอา5นะครับ5ยกขออภัยนะครับ
หมัด 1-2 ครับขวางสับศอกครับตีเข่าขวาครับ5 ยกนะครับคุณผู้ชมครับแทงขวาเอาไว้ เดินเข้าหาต่อครับรุ่งเรืองเล็ก
ก็ถือว่าเดินตั้งแต่ต้นยกเลยครับรุ่งเรืองเล็กครับเล็กกว่าครับ โยกหาจังหวะครับโอ้ซ้ายสูงครับกล้วยพันล้านสับศอกขึ้นไปครับ
แต่ว่าผมว่าคู่นี้อาจจะอยู่ไม่ครบ5 ยกนะครับ แน่เนี่ยครับมันมีสัญญาณเตือนครับเนี่ยครับ เอ้าต่างคนต่างชอบแลกครับมันต้องอย่างนี้ครับหัวใจมันต้องได้ครับนักมวยครับ
เอาครับแบบนี้ดีครับแลกกันไปเลยครับหมดยกครับพักสักครู่เดียว
กันก็ต้องทำมาหากินด้วยครับ เพื่อปากท้องครับ ยกที่2ครับ รุ่งเรืองเล็กบางกอกอะไหล่ยนต์ครับเจอกับกล้วยพันล้าน ส.ธนารักษ์เดินเข้าหานะครับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กมี2คมบางกอกอะไหล่ยนต์ครับนักชกชื่อดังรุ่นพี่ครับเชียร์อยู่ที่มุม
ต้องดูครับ วันนี้นี่ แหมสัญญาณอันตรายมาตั้งแต่ช่วงปลายยกแรกครับยกนี้เน้นเข่าครับมีเข่าให้เห็นครับทางด้านกล้วยพันล้านครับยังอยู่ในเกมรับครับปล่อยให้ทางด้านรุ่งเรืองเล็กนี่เดินเข้าหาครับ ตัวเล็กกว่าต้องเดินลงทุนก่อนครับ ขยับเข้าไปครับเตะซ้ายหลุดครับยังไม่ถึง ทีมงานบอกให้เดินเข้าไปอีกครับนี่ครับเน้นไปที่ต้นขาครับ แล้วมีหมัดเสริมวงในล็อกขวางสับศอก มีเข่าขึ้นมายังไงครับจังหวะนี้ตีไม่ได้กรรมการแยกออกมาก่อน
ขยับสร้างจังหวะกันต่อนะครับ
มาครับ หาจังหวะ เดินทางด้านรุ่งเรืองเล็กครับ ซ้ายหลุดแล้วนี่ครับขวาคืนไปครับหมัดซ้ายคืนมา รอครับรอจังหวะเลยแม่เตะหลุดอีกแล้วครับรุ่งเรืองเล็กครับ ขวาหลุดบ้างครับโอ้โหแต่จังหวะบวกหมัดสวนนี่อันตรายครับของทางด้านกล้วยพันล้าน
โอ้ขยับเข้าไปนะครับ รุ่งเรืองเล็ก หมัดขวาครับ ทำอะไรต่อครับทำอะไรต่อดีครับ ยัดขวาครับทางด้านของกล้วยพันล้านครับ
มาครับเดินเหมือนเดิมครับ รุ่งเรืองเล็กรุ่งเรืองเล็กครับ ขวามาเก็บอาวุธได้ซ้ายหลุดอีกแล้วครับแม่จังหวะเตะซ้ายโอ้ยโดนบวกศอกครับเอาครับแม่
โอ้ เกือบไปนะครับเกือบหงายท้องตึงครับ
เดินเข้ามาครับเอาครับเน้นครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยมีเลือดกำเดาออกมาแล้วครับ พิษศอกเมื่อสักครู่ครับพี่ป๋อง
ได้เลือดแล้วครับ ไม่เดินเข้าหาครับ รุ่งเรืองเล็ก กล้วยพันล้านก็รอดักจังหวะสองนะครับไม่ครับออกซ้ายหน้าครับ ขยับเข้าไปครับ เอาละครับเนี่ยครับเตะขาครับมาถูกทางแล้วนะครับโหลดให้เตี้ยเท่ากันครับ คืออย่างน้อยเนี่ยก็ต้องให้หนีไม่ออกครับหรือว่าก็หนีช้าครับ
แต่ที่สำคัญจังหวะเข้าไปเนี่ยระวังหมัดระวังศอกของกล้วยพันล้านด้วยครับนี่ครับ แกรอบวกอยู่แล้วครับวงในพลิกหาเหลี่ยมสุดท้ายล้มลงไปครับ
ลุกขึ้นมาครับ ก็ถือว่าเปิดเกมกันดีครับมวยคู่นี้ครับแค่2ยกก็ได้เลือดแล้วครับ ขยับเข้าไป ประสานแข้งครับ เตะขาครับแหมก็ ระฆังมาครับพักก่อนครับ กลับมาตามต่อนะครับดูภาพช้าครับยกที่ผ่านมาครับเนี่ยครับหมัดซ้ายหมัดขวาก็ยังโดนไม่เต็มหมัดดีครับแล้วก็พยายามสร้างจังหวะตีเข่า โอ้หมัดซ้ายดอกนี้จังหวะโถมเข้ามาเหมือนกันนะครับกล้วยพันล้านครับ นี่ครับศอกขวาครับนำมาสู่เลือดกำเดาแล้วก็เลือดกลบปาก
เอาละครับผ่านพ้นไป2ยกครับดูระบบการหายใจครับกล้วยพันล้านครับ ก็ถือว่า ยังสบายๆครับเช่นเดียวกันครับทางด้านมุมแดงครับทางด้านรุ่งเรืองเล็กครับก็ถือว่ายังสบายๆอยู่ครับ ดูครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวเป็นอีก2ดาวรุ่งครับที่โอกาสที่จะเฉิดฉายในช่วงอนาคตแหละครับของทางเกียรติเพชรครับแล้วก็ วันนี้นี่เป็นโอกาสดีครับมวยมีน็อกกัน2คู่ก็เลยได้ถ่ายทอดสดไปให้แฟนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันทั่วประเทศครับ อ่ะมาดูกันต่อครับ ชกกับยกที่3ครับครึ่งทางครับ เดินนี่ครับ เตะเจาะยางครับโอ้สับศอกครับเน้นแล้วครับเร่งเลยครับทางด้าน รุ่งเรืองเล็กครับ
เดินเข้าหานะครับรุ่งเรืองเล็ก ขยับเข้าไปครับพยายามจะถีบเอาศอกขวาครับ ยกนี้นี่ต้องเร่งแล้วนะครับ ตามให้ทันไล่ให้จนครับเตะขามาขาคืน ไปต่อครับไปต่อครับ เตะขวาครับนี่7 เมตรนะครับสนามมวยเวทีราชดำเนินครับเวทีมาตรฐาน
เดินครับ สับมือชกเหมือนเดิมครับเดินต่อรุ่งเรืองเล็กครับ ขยับเข้ามา หาจังหวะครับสลับขาครับกล้วยพันล้านครับยังไงดีครับ ตั้งรับซ้ายเตะแล้วคาไว้ครับแม่แต่เตะได้ทีเดียวคู่ชกมาแล้วครับรุ่งเรืองเล็กกระโจนวงในก็ยังตีได้ไม่ชัดเจนครับกรรมการแยกมาก่อน
เดินครับ หมัดซ้ายเอาบวกศอกครับ มาหวาดเสียวครับจะได้แค่เสียวหรือเปล่าครับ กรรมการแยกมาครับกรรมการธงชัย รุ่งเรืองเล็กลุยต่อ
ลุยต่อเดินต่อครับแข้งขวาสกัดมา2แข้งสับศอกไม่สนครับลัดล่างหมุนหาเหลี่ยมตีน่าจะยกเททิ้งไม่ล้มครับทางด้านกล้วยพันล้าน
ก็เดินต่อแล้วครับ เดินด้วยความมุ่งมั่นเดินด้วยวินัยครับแต่ว่าจังหวะสองของกล้วยพันล้านก็ทำได้ดีครับเตะซ้าย ขยับสลับสลับเตะขาครับ รุ่งเรืองเล็ก กองเชียร์บอกว่าเดินติดเลยครับเดินติดเลยครับแล้วครับเนี่ยครับเคาะบนก่อนครับซ้ายแล้วเจอขวา
เอาครับรุ่นพี่สั่งแล้วครับสองคมสั่งครับเดินครับโอ้ยหมัดมา รุ่งเรืองเล็กสับศอกอีกทีหนึ่งโอ้กล้วยพันล้านครับโดน <laughs> มีเอ็นไปเอ็นมาแต่ยังขวาคอไว้ได้ครับ
สร้างจังหวะสับศอกได้ดีเลยนะครับรุ่งเรืองเล็กครับ ไปต่อครับไปต่อครับ นี่ครับมวยจะเดือดไม่เดือดมันก็อยู่ที่ ทั้งคู่บนเวทีครับ เตะว่าเตะหลุดเอาแต่ว่าโอ้โห ก็ยังเข้ามาคว้าแล้วก็แท็กลงไปได้ครับ
โอ้โหเอาครับ ต่อครับ ขยับเดิน เดินเข้ามาครับรุ่งเรืองเล็กครับซ้ายครับเก็บอาวุธได้ครับกล้วยพันล้านครับชักจะเตะไม่สูงซะแล้วครับ ขวาไป เร่งครับ เร่งต่อรุ่งเรืองเล็กวงในล็อกตี
กรรมการแยกมาครับ เอาละ บอกว่าให้เตะขาต่อยหมัดนะครับ กองเชียร์ครับ พยายามโยนเข่าครับ แล้วก็ยกบังเอาไว้ครับหมดยกครับ ยกที่ 4นะครับคุณผู้ชม รุ่งเรืองเล็กแดงครับอุบลครับ กล้วยพันล้านจากบุรีรัมย์ครับเหวี่ยงล้มลงไป เตะขวาครับเจอขวาโต้ครับโอ้ยศอกซ้ายดีครับศอกขวาไม่โดนต้นศอกขวาครับศอกขวามาจังหวะเข้าเบรกก็ทำได้สวยครับล้มไปครั้งที่ 2
เอาครับโมโหครับโมโหครับแบบนี้ดีครับเอาครับแข้งขวามากล้วยพันล้านครับ ขยับกุขวาอีกทีกล้วยพันล้านรุ่งเรืองเล็กขยับ เดิน หาจังหวะครับยังไงดีครับแม่รอจังหวะแข้งซ้ายหลุดไปอีกครับ เกี่ยวล่างต่อยหมัดสับศอกโอ้ยจังหวะนี้โดนไปมีสะดุ้งเหมือนกันครับกล้วยพันล้านโดนอีกทีครับโดนมาอีกที เอาครับเริ่มที่จะโดนเยอะแล้วครับทางด้านกล้วยพันล้าน
ต้องโต้เลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้สกุลชัยเล็กนะครับได้รับ 10,000 บาทนะครับจากแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซินก็มอบรางวัลแล้วครับตามกติกาเลยครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับครับเมื่อสักครู่นี้เต็มคอเลยครับได้ 10,000 บาทนะครับสัปดาห์หน้ามารับเงิน
เอาครับโดนศอกไปอีกหนึ่งชุดครับกล้วยพันล้านครับ ตอนนี้นี่ออกมาเดินบ้างแล้วครับรุ่งเรืองเล็กตอนนี้ออกมาตั้งรับครับ ถีบสกัดเอาไว้ก่อนครับ กล้วยพันล้านขยับเดินเดินแล้วแหมมันช้าไปหน่อยครับคิดช้าไปหน่อย สับศอกแทงเข่าโอ้ดูครับจังหวะเข้าเนี่ยไม่ถึงตัวทางด้านรุ่งเรืองเล็กเลยครับ
เดินต่อครับ กล้วยพันล้านครับ ถอยมา3ยกครับยกที่4มาขยับเดินบ้างครับ เตะไม่เตะแม่พอจะเตะก็โดนถีบอีก แข้งซ้ายได้ครับปัดล่างครับตุปัดตุเป๋พอกันแหละครับ
ขาแข้งอ่อนเหมือนกันครับแข้งขวาสูงไปครับทางด้านรุ่งเรืองเล็กครับ
ก็เดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยแหละครับพัฒนาไปเรื่อยเก่งไปเรื่อยครับ ตอนนี้ก็ถือว่ายังใหม่อยู่ครับขอให้พยายามสักอย่างครับขอให้ตั้งใจครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
โอ้โหนี่ครับแม่จังหวะตวัดแข้งขวาสูงครับ เฉียวไปนิดเดียวครับแม่ถ้าลึกพอ เข้มพออีกสักนิดหนึ่งนี่อาจจะมีปัญหาได้ครับนี่ครับขยับสับเปลี่ยนเป็นแข้งกาดซ้ายทีกาดขวาทีครับทางนั้นกล้วยพันล้านครับ แต่ตอนนี้นี่ก็ยังคงนึกไม่ออกเลยครับพี่ป๋องว่าจะออกแข้งไหนดีนะครับสลับกาดไปเรื่อยครับ
เดินครับ แม่เดินเดินหยุดซะแล้วนะครับเป็นรุ่งเรืองเล็กที่ขยับเดินเข้าหาครับ เตะหลุดครับเจอขาอีก
ช่วงปลายยกครับ ขยับเข้าไปครับแต่เหมือนว่ายังไงครับยอมไม่ยอมครับพยายามที่จะส่งสัญญาณครับ พอไหมเพื่อนไม่พอก็หมดยกไปก่อนครับพักสักครู่เดียว
เอาละครับยกที่5ยกสุดท้ายนะครับดูภาพช้าครับจังหวะสับศอกซ้ายของกล้วยพันล้านครับ เนี่ยครับศอกขวาทั้งศอกขวาศอกซ้ายครับ ต้นน้ำนี่ทำได้ดีครับแม่ปลายๆนี่มาหยุดซ้าโดนหมัดขวาครับศอกขวาโต้ไป พยายามออกซ้ายหน้านะครับเจอซ้ายคืนไปครับ เสริมแคลเซียมสร้างกระดูกกันไปเรื่อยนะครับยกที่5ยกสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นคู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้ครับต้อนรับปีใหม่ครับ
มาดูกันครับ <coughs> ยกส่งท้ายครับคู่สุดท้ายครับ ออกมาเดินเหมือนเดิมครับรุ่งเรืองเล็กครับแหมทีมงานสั่งมาครับกำชับมาว่า ชกให้สนุกสนุกนิดนึงครับยกสุดท้ายครับ เดิน โยกหาจังหวะครับแหม ดูครับกล้วยพันล้านแกตั้งรับอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ ถอยครับถอยปุเลงปุเลงรุ่งเรืองเล็กดูการโยกครับหันล่างขึ้นบน
ยังไงครับ แม่และกล้วยพันล้านแกก็ไม่เดินด้วยนะครับรุ่งเรืองเล็กก็ไม่เดินแล้วนะครับ แม่ ก็เสียวเหมือนกันครับต่างคนต่างเสียวครับ เรื่องของประสบการณ์ล้วนๆนะครับแบบนี้ครับสัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมนะครับอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับเข้มข้นแหละครับสัปดาห์หน้า
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับเปิดหัวด้วยลูกแมนทีเคยุทธนาครับเจอกับยอดธงโรงเรียนกีฬาลำปางคู่2เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรครับเจอกับเพชรพัทยาแฟร์เทคแล้วก็คู่รองครับโมฮอคทีเด็ด99เจอยอดสุริยาสอชาวลิตแล้วก็คู่เอกครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับคมเพชรออัจฉริยะครับเจอกับทางด้านรณชัยตอรามอินทรา
โอ้โหนี่จัดมวยเงินแสนให้ได้ชมกันเลยนะครับผ่านหน้าจออมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ครับคมเพชรเจอกับรณชัย น่าดูมากๆนะครับ เตะหลุดครับโอ้ยโดนขวาเข้ากลางหลังครับ
แต่ก็ถือว่ายังมีความพยายามอยู่ครับ
พี่เลี้ยงบอกให้ เจ้ากล้วยพันล้านนี่อีกสักแข้งหนึ่งครับ <laughs> นักมวยก็ อยากจะเตะเหมือนกันแหละครับ ปลายยกที่5ครับ
แต่อย่างที่พี่ป๋องบอกเลยครับต้องไปเสริมสร้างกระดูกนะครับเสริมแคลเซียมกันหน่อยครับสำหรับคู่นี้ครับ เอาละครับ
สำหรับรางวัลในสัปดาห์นี้นะครับคู่ดูเดือดนี่เป็นคู่ที่3นะครับพยัคฆ์อุดรอัจฉริยประดิษฐ์ ที่แพ้ให้กับพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์นะครับส่วนสกุลชัยเล็กเดอะแปงกองปราบนะครับเตะก้านคอเอาชนะเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มได้นี่ก็จะได้รับ 10,000 บาทจากแอนตาซินด้วย สัปดาห์หน้าแจกกันนะครับแล้วก็ใครทำได้ก็รับไปแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับ บนเวทีนี้เกมเหมือนจะสงบศึกไปแล้วนะครับ ชาวต่างชาติก็คงจะไม่สงสัยนะครับ ว่าทำไมไม่ต่อยกันครับเพราะว่าหมดแรงครับ
ครับผม
สรุปผลการแข่งขันกันหน่อยอีกครั้งหนึ่งกันหน่อยครับแชมเปี้ยนครับ
ครับผม คู่แรกครับทางด้านสกัดเพชรสิงห์สมัยนะครับก็เอาชนะคะแนนทางด้านเพชรป่าศักดิ์สโสพิษได้ครับคู่ที่2ครับสตาร์บอยเพชรเกียรติเพชรครับแทบแย่เหมือนกันครับยกแรกโดนต่อยหมัดมีเมาครับแต่สุดท้ายก็เอาชนะน็อกชนะแตกนะครับทางด้านชิโนสุเกะ จิตติยิมไปได้นักชกชาวญี่ปุ่นจากยกที่2ครับแล้วก็มีพยัคฆ์อุดรอาชิรประดิษฐ์ครับแพ้คะแนนพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์คู่เอกนำรายการครับสกุลชัยเล็กเดอะแปงกองปราบชนะน็อกเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อลงต้มไปได้ด้วยลูกเตะก้านคอ
กรรมการบนเวทีครับธงชัยกิจดำรงวินิตกุลครับรวบรวมคะแนนและชูมือไปที่ นักชกมุมแดงครับรุ่งเรืองเล็กบางกอกอะไหล่ยนต์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนกล้วยพันล้าน ส.ธนารักษ์ครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับ